สวัสดีครับเรื่องราวของยูเครนกับรัสเซียผู้บุกรุกก็ยังดำเนินต่อไปมันก็มีข่าวออกมาในทุกวันท่ามกลางการชโยโห่ร้องของกองเชียร์รัสเซียมีความเสียหายเกิดขึ้นมากมายท่ามกลางความยินดีปรีดาของกองเชียร์รัสเซียมีคนเจ็บแล้วก็มีคนตายท่ามกลางเสียงสรรเสริญเยินยอรัสเซียมีคนแก่แล้วก็เด็กต้องอพยพไร้บ้านความผิดทั้งหมดถูกโยนให้กับยูเครนแล้วก็ผู้นำที่เป็นดาราตลกของเขาเพียงเพราะเขาต้องการมีชีวิตที่ดีกว่าแล้วก็มีความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ออกจากวงจรอุบาทที่ต้องเป็นทาสไปตลอดกาล ในขณะที่ผู้นำยูเครนพยายามเป็นผู้นำในการต่อสู้กลับถูกเย้ยหยันว่าเป็นการแสดงของดาราตลกในขณะที่ชาวยูเครนร่วมกันต่อสู้กลับถูกมองว่าเป็นคณะตลกดาราตลกอย่างผู้นำยูเครนนี่จบกฎหมายนะครับไม่ได้มาเอาถาดตีหัวไม่ได้เป็นตลกอุปกรณ์ดาราตลกอย่างผู้นำยูเครนมาจากการเลือกตั้งจากประชาชนถ้ามีดีประชาชนก็จะไม่เลือกอีกไม่มีการฉีกรัฐธรรมนูญเป็นผู้นำมาจากประชาชนก็ถูกแล้วละครับที่จะทำเพื่อประชาชนซึ่งหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจ ในขณะที่รัสเซียผู้บุกรุกไม่สามารถยึดกรุงเคียฟได้ภายใน 48 ชั่วโมงก็ถูกมองว่าเป็นแค่การเปลี่ยนแผนขนทหารมาเป็นแสนบอกซ้อมรบจบชีวิตไปหลายพันคนบอก 498 คนจะเอานั่นเอานี่พูดไม่ดีเดี๋ยวโดนนิวเคลียร์กองเชียร์ฮือฮาแล้วก็เกรียวกราวนะครับนานาชาตินี่เริ่มคว่ำบาตรรัสเซียทำให้ประชาชนรัสเซียนี่เริ่มเดือดร้อนกองเชียร์ก็ประณามนานาชาติแล้วครับว่าประชาชนของรัสเซียนี่ไม่เกี่ยวจะมาคว่ำบาตรทำไมส่วนประชาชนยูเครนที่ตายไปไม่พูดถึงแล้วครับการต่อสู้ในเมืองคาคีฟเมืองใหญ่อันดับ2ของยูเครนแล้วก็อยู่ใกล้รัสเซียนี่มากๆเมืองคาคีฟนี่โดนถล่มหนักแต่ว่ายูเครนก็ยังต้านไว้ได้นอกจากยูเครนจะสังหารนายพลของรัสเซียได้แล้วนะครับก็ยังยึดพื้นที่บางส่วนคืนได้แน่นอนว่ายืดเยื้อไม่ง่ายสำหรับรัสเซียซึ่งจริงๆเมืองคาคีฟเนี่ยอยู่ใกล้รัสเซียมากการส่งกำลังก็น่าจะง่ายยูเครนก็ไม่ปะทะปล่อยให้เข้ามาในตอนแรกแล้วก็คอยซุ่มโจมตีโต้กลับซึ่งมันก็ได้ผลระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ในหลายพื้นที่ที่รัสเซียนี่ยึดได้มีการซุ่มโจมตีตัดเสบียงรัสเซียนี่ลำบากเหมือนกันส่วนการเจรจาบางข่าวบอกว่ายูเครนนี่ยอมแล้วยูเครนนี่ยังไม่ยอมนะครับเงื่อนไขที่รัสเซียเสนอมาก็คือให้ยูเครนเนี่ยวางอาวุธใหม่ถึงยอมแพ้ 2 ให้ยอมรับไครเมียเป็นของรัสเซีย 3 ให้ยอมรับดอนบัสเป็นรัฐอิสระ 4 ให้แก้รัฐธรรมนูญว่าไม่เข้าร่วมนาโต้เอาจริงๆในทางปฏิบัติแล้วนะครับข้อเสนอของรัสเซียไม่ได้ยากจะมาติดตรงที่ไม่ให้เข้านาโต้ ถ้ารัสเซียต้องการแค่นี้ไม่จำเป็นต้องบุกยูเครนส่งกำลังมาไครเมียกับดอนบัสก็น่าจะพอแล้วแต่ก็อย่างว่านี่แหละครับสาเหตุที่ยูเครนอยากเข้านาโต้ก็เพราะว่ารัสเซียนี่ข่มขู่คุกคามนี่แหละครับไม่ใช่ว่านาโต้เนี่ยจะเอายูเครนส่วนจอร์เจียอยากเป็นนาโต้อันนี้ก็เพราะว่ารัสเซียนี่ไปบุกเอาพื้นที่ของเขามาก่อนเขาก็ต้องการคนมาช่วย แต่เราก็ต้องยอมรับว่าการบุกยูเครนของรัสเซียเนี่ยเป็นความผิดพลาดนะครับแต่ว่ารัสเซียถลำไปแล้วก็ต้องไปต่อยูเครนก็ต้านหนักแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือมากขึ้นตามกรอบที่ทำได้แม้ว่าจะดูไม่มากแต่ว่ารัสเซียก็เจ็บเหมือนกันยิ่งยื้อยิ่งเจ็บความน่าสนใจคือการคว่ำบาตรนะครับก๊าซแล้วก็น้ำมันของรัสเซียแน่นอนว่ากระทบทั่วโลกราคานี่สูงขึ้นโดยเฉพาะประเทศของกองเชียร์สหรัฐอเมริกานี่ผลิตน้ำมันอยู่แล้วไม่กระทบมากนักส่วนยุโรปยังไม่คว่ำบาตรเพราะว่ายังหาจากแหล่งอื่นนี้ไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่ารัสเซียจะรอดนะครับถ้าหาได้ยุโรปก็คว่ำเหมือนกันการที่จะให้กลุ่มโอเปกเพิ่มการผลิตก็เป็นไปได้อยู่แล้วช่วงแรกอาจจะดูฉุกละหุกหน่อยแต่ถ้าปรับตัวได้รัสเซียก็หนักเหมือนกันยังไงก็เจ็บรัสเซียจะอยู่แบบลอยนวลเป็นไปไม่ได้แต่ก็ได้รับผลกระทบทั่วโลกนะครับประเทศรวยๆนี่ไม่เท่าไหร่ส่วนประเทศจนๆนี่ลำบากแน่นอนแต่ก็แปลกนะครับประเทศรวยๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบน้อยแต่เขาก็ต่อต้านสงครามส่วนประเทศจนๆได้รับผลกระทบเยอะกลับสนับสนุนสงครามเป็นจังไรล่ะ